กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยลงทุนไปครึ่งล้านในสัตว์หกเจ็ดแสน
เลยนั่นน่ะสี่ห้าคน
เดี๋ยวนายกเอามาให้คืนล้านกว่า
ใช่เหรอ ให้คืนเหรอ
หนูว่าเอะใจตรงที่แม่งเปิดกระเป๋ายังไม่เป็นอ่ะ
ทัวร์ไทยเลส
เขากำลังไปคุยกันอยู่
อ๋อไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เรามีหลักไม่แต่เรามีหลักฐานถูกปะเลสเราถามแล้ว
ไม่เขาน่าจะคืนแหละมั้งเขาน่าจะคืนเราไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นี่
ผมบอกว่าเราหากำไร นายกต้องให้คืนตามที่ผมขายนะ
อย่าไปยอมน้อง
งั้นผมงั้นผมไม่ให้กล่องคืนอ่ะนายกเอาไงก็ได้เนาะ
เขาก็ยึดคืนดิมึงเหมือนมึงมีมันเหมือนมึงทำอะไรได้เนาะ
ไม่ยึดอะมันเอาไปแล้ว
เหมือนแบบ
ไปไหนอ่ะ
เหมือนได้เปรียบเขาเนาะทั้งทั้งที่เขายึดมึงคืนได้
ใครไม่เข้าวอลไหม
มันเอาไปแล้วอ่ะ
ใครไม่เข้าวอ ใครไม่เข้าวอทำไมมีแค่ยี่สิบอ่ะ
พี่หลำพี่หล
ลำไหม
ไม่
ต้องมียี่สิบสองสิ
คน
พี่หลำเขาแล้ว
ต้องมียี่สิบสองดิ
ยี่สิบสามต้องมียี่สิบสามลุงเอเลสด้วยรอบแรกไม่มีเอเลส
อ่ะตอนตอน
แต่ในนี้มียี่สิบเอ็ดนะครับ
อ้าว
ใช่ใครรอน
ตอนนี้มีทุลาหนึ่งเว้นสองแล้วก็เคนจิสาม
เจได
เอาเคนจิ
มายัง
ฮะเคนจิเคนจิตอนแรกมาไม่ใช่หรอ
ไม่มันลา
แบ็กอะแบ็ก
มาพี่มาครับ
เออไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไทยอะคนหนึ่ง
ไม่ตอนแรกเรามียี่สิบสามไม่ใช่หรอ
ต้องมียี่สิบเอ็ดในวอลอ่ะ
ก็ยี่สิบเอ็ดในวอลนี่ไงตอนเนี้ย
ผมเห็นสิบเก้า
นี่ผมเห็นยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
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 ใช่เหรอ
ออกเข้าใหม่ดิ
เออว่าขาดไทยหนึ่งคน
น่ะมาแล้วมั้งน่ะ
ฮัลโหลครับ
โอเคยี่สิบสอง
เดี๋ยวไปรอสภาเลยก็ได้ครับ ผมขอเล่นดับแป๊บนึง
จริงๆต้องมียี่สิบสามเคนจิเพิ่งลาเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ใช่
ใช่ใช่
พี่สล็อตจะ
ไปเลยไปเลย
เตรียมตัวเตรียมตัว
ดีๆนะเว้ยพี่ทุกคน
ไปดูไฟมังกรแดง
ดีๆนะครับ
มานี่มีไฟตัดแต่อยากเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงใจเย็นเลย
โคตรมันอ่ะอุ้ยมันจริงไอ้เหี้ยมันโคตรมัน
ผมเป็นไงผมบอกแล้วสูสีอะ
เขาเขาสูสีเรานะ
ไม่ได้ดูเลยว่ะกู
ชุบชุบตรงไหนครับพี่
กูดวลกับตำรวจทั้งวันเลยวันนี้
แล้วก็รอเข้ามาก็ได้รอชุบที่บ้านเราเนี่ยที่ตรงที่ผมทองยืนน่ะไอรอนยืน
ชุบบ้านนะชุบบ้านนะ
นะชุบบ้านนะมีสติอเลิร์หน่อย
เตือนเตือนเตือนหน่อยเตือนหน่อย
เว้ยมันก็ยืน
รอรับหน่อย
แค่กลับ
รอรับหน่อย
แค่กลับมา
ทางเดียวทางเดียวรับทางเดียวรับทางเดียว
ไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อน
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
รักเพื่อนเยอะๆไว้ใจเพื่อน
ไม่เขาชน
ชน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 
เขาชนตรงไหนก็รับตรงนั้นอ่ะ
ตาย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 ชนกลางไว้ชนกลางไว้อย่าแยกชนกลางไว้อย่าแยกชนกลางไว้อย่าแยกฟังกูเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้อย่าแยก
เพื่อนเพื่อนด้วย
เขามาบ้านนะบอกเพื่อน
เพื่อนตายเยอะนะตรงกลางอ่ะ
หยิบเพื่อนกลางไฟใครอยู่ในวอ
ตรงกลางเอาเพื่อน
มึงกลับมึงกลับไฟกลางกลับไฟกลาง
รีบไปเติมรีบไปเติม
ชุบใส่กับชุบใส่กับไฟกลาง
เพื่อนตายเยอะจัดเลย
ชุบใส่กับไฟกลางเอาเพื่อนด้วย
เร็วเซนเล่นตรงกลางเร็วเซน
โอ้โดนไม้บัมว่ะเนี่ย
หยิบเพื่อนนี้เคหยิบเพื่อนก่อนเคหยิบเพื่อนก่อนเพื่อนตายเยอะหยิบเพื่อนนี้
เดี๋ยวแค่นี้ยังหูดับ
เฮ้ยเฮียรอบนี้เขารอบนี้เขาแก้เกมนะรอบรอบนี้เขา
หยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อน
เฮียรอบนี้เขาแก้เกมนะเขาไม่มาเล่นท่อเลยดูเลย
ไม่มึงดันเข้าไปหยิบเพื่อนมึงดันเข้าไปหยิบเพื่อนมึงดันเข้าไปหยิบเพื่อนก่อนเฮ้ยมึงดันไปเปิดโซนเปียหยิบเพื่อนไปดันไปเปิดโซนหยิบเพื่อน
ไม่มึงมึง
เออดันไปเปิดโซน
เพื่อนเกดเพื่อน
มึงสั่งมึงให้เพื่อนมึงให้เพื่อนค่อยๆเนี่ยมาเราจะได้เล่นได้ไหม
ค่อยๆค่อยๆเดิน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 
เล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลางอย่าแยกอย่าแยก
ตาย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 
ที่ชุบแล้วพี่ก็ชุบแล้ว
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
บอลล่วงบอลล่วง
ตาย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 
ไปเอาบอส
ไงไม่ได้ตรงกลาง
เขาต้องมาเขาต้องมาเอาเพื่อนไปชุบตรงกลาง
กลับมาได้กลับมาได้เกียวสวยกลับมาได้เกียวสวยตีตีตี
เอาเพื่อนไปชุบตรงกลาง
เขาชุบตรงกลางเยอะเลย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนไปชุบตรงกลางเพื่อนมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
กำลังกลางนี้กำลังกลางกำลังเสียงกูนี้กำลังเสียง
ไหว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 อยู่ไหวอยู่
ตาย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 
ตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
ไอ้ดูด้วยดูด้วยเว้ยพี่กันก่อนพี่กันก่อนพี่เพชรกันก่อนพี่
ตายเออเคชูเพื่อนหน่อยตรงกล้องตรงกล้องตรงกล้องเคชูเพื่อนนี้ชูตรงกล้องชูตรงกล้องเคชูตรงกล้องชูตรงกล้องชูเพื่อน
เฮ้ยทำไมถีบวะ
กูเล่นเสียงกูเล่นเสียงกูตาย
เขาชุบเยอะ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
เขาชุบเยอะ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 
กันก่อนกันก่อนกันก่อนตรงตรงนี้กันกันไว้ก่อน
ชุบเลยเบียดชุบเลย
ปิดเลยเลยปิดเลยเลยปิดเลยเลยปิดเลย
ใช้มีดใช้มีดมีมีมีดเล่นมีดมีมีดเล่นมีดมีดเล่นมีด
กูยืนให้
ไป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 
ไปแล้วกูยืนอยู่พี่แล้วกูยืนอยู่
ไม่เป็นไรชุบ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 
กูยืนอยู่
มาบอสสวยสวย
สวย
ปิดเลยมีดปิดเลยปิดเลยไล่ปิดเลยไล่ปิดเลยยืนได้นะพี่
ลุงลุงสไลด์สัตว์ลุงสไลด์ลงมา
ลุงสไลด์ลงแล้วปะ
สวยสวยชาเลียวชาเลียวบูท
เออสวย
สวยชาเลียวชาเลียว
สวย
ไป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 
เดี๋ยวชาโฉเดี๋ยวชาโฉมาชาโฉมา
อย่าดิหน่อยอย่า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 หน่อย
สวยชาเลียว
มีทุกคนมีทุกคนมีทุกคนเลยเลยเลย
ไป มายัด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 มาตาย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 
ตายตายตาย
ไปมีเพื่อนรับเยอะรับเพื่อนรับเยอะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูตายกูตายกูตาย
กูตายกูตายกูตาย
ดึงเพื่อนเข้ามา มันไม่มีใครชุบกูเลย
เร็วเร็วด้วยเร็วด้วย
พี่เกียวโทษเลยช็อตแรกผมไม่เห็น
ไอเทค
ช็อตแรกผมไม่เห็นโทษเลยพี่
ตอนแรกมึงกับกูตายก็คือจบแล้ว
ขโมยของ
มันปั๊มปั๊มของในกล่อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชาไม่ใช่ชาเลี้ยวแหลกมากเลยว่ะไอ้เหี้ย
แอมช็อตแรกที่กูชุบมึงคือไอ้แค่ถ้าช็อตนั้นกูตายกับมึงคือจบนะ
เขาของอะไรครับ
ป๊าป๊าลองบอกเพื่อนหน่อยได้ไหมว่าใครเอาของมาเล่น
จะบูทไปหาอีกตัวนึงผมก็โดนเหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้ยใครเอาของมาแลนไอ้กวัก
ตอนโทษทีพี่เมื่อกี้
ใครเอาของมาแลนใครเอาของมาแลน
ช็อตไฟเปิดแม่งหน่วย
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ